สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พี่กกอกนะคะ คลิปแรกของวันนี้ โอ้ยเนาะทุกคน <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปนะคะ ก็ ติดตามชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะทุกคน โอเคนะคะ มื้อเย็นของเรานะ มีอะไรทานกันมาดูกันค่ะ เนี่ย เขาเรียกว่าอะไร
แกงฮวก
แก งฮวก
ทำไมเห็นแต่ตัวเนี้ยว
ตัวเนี้ยมันมีตัวเนี้ยทั้งหลาย แกงเนี้ยววันนี้นะไม่ใช่แกงฮวกนี่กินกับยอดมะกะถินนะทุกคน นี่มีมะกะถินแก่ด้วย แล้วก็
เป็นอะไรที่เข้ากันที่สุด
แบบอ่อนด้วยนะ แล้วก็ยอดมะกะถินด้วยนะคนเป็นอะไรที่เข้ากันสุดๆฟินๆเลย อาหารอีสานของเรานะทุกคน คนนี้กินแบบ สุดแซ่บเพราะว่าถ้ามีแกงฮวกเนี่ย ต้องมีแนวกลับนะ
ไม่ว่าจะอะไรก็ตามถ้าอันไหนที่เอาไว้กินกับ
ฮะ
มันจะอร่อยมาก
นี่คนมา มีเหนียวด้วยฮวกนิดนึงเพราะว่าฮวกมันไม่ค่อยมี วัน
มันร้อน
ฮะ ผ้าร้อนมากเลย
ก็จะมีเป็น กระถินอ่อน
พ่อทักพลอยว่าไงนะเหมือนใครนะ เหมือนใคร
เหมือนใคร
ตอนที่มัดผมเข้า
เหมือนป้าปุ๊
<laughs>
แต่พลอยป้าปุ๊
พ่อบอกว่า เอ้ย ปุภาคสองมาอยู่กกอกแล้ว เพราะว่า
กินข้าว
ถ้าเวลามัดผมนี่แบบหน้าเต็มนะหน้าอ้วนนะทุกคน
แกงลูกหัวแกงกระเหนียว
พ่อนี่จกเข้าไปพอนะ เนี่ย
ข้าวจกมันร้อน
แกงเงี้ยว
มัดผมเข้าไปแล้วถอดแบบปุ๊มาไม่มีผิด หน้าอ้วนๆนะ
หน้าอ้วนไม่มีดังไม่มีดัง
ไม่มีดัง
ถ้าไปเสริม
เนี่ยอะไร
<laughs> มากินข้าว
กินโลด
แกงลูกเขต
แซ่บบ่พ่อย
แซ่บ
ใครใครอยู่ดอกได้มา มีเสื้อพอดำดีไม่ได้สนละ
บ่ กินอยู่ได้
อ๋อ นี่นะเห็นพวกแมวพวกบงกุจีเออคักอยู่
ได้เนียวปุ่นนะอยู่
แมวบงกุจี
อีนายโอเจ้าผลไม่ได้เนียวก็รอผลน่ะ
แมงดา อันนี้นะไม่ได้สน
เพิ่นไปซ้อนร้องอลูกขีด
ไม่ได้สนจือนำละเขากินของเขานี่ไม่ได้สนจือนำเขา
พอดีได้หนึ่งคราบ
ละ บงกุจีบ่แมงดาน้อยบ่สนจือ
ได้หนึ่งมื้อ
มันแห้งไอ้จ้อยเอ้ยไปปั๊มรถไถหลายมันนี่
เสร็จแล้วบ่วันนี้
เออสามพื้
อืม
หน้าพัดลมส่งเลย
หน้าพุ่นบ่
แต่นี่แล้วติดหน้า
โอ้
ลมเป็นลมคนรถไถใหญ่ลงเนาะโอ้
เตอพุ่นไม่ได้ไปดำบ่จ้ะ
แต่พุ่นเขายัง
ใช่น้องไผ่พุ่น ยังไม่ได้ดำบ่พุ่นเนาะดำพี่ก้อน
เขาเอาตัวนี้ก่อนนะมะ
อืม
โลกากันมันโลกเนี้ยเขา ไปใส่สี
บ่ โอ้ย
ไม่แล้ววัด บอกวัดขาดแล้วแล้วเอาไปว่าง
ถ้ากล้าโทนยากนี่มันก็ห่วย
มันก็ต้มแล้ว
กว่าจะได้นะ
มันก็ยะแหละเนาะมันต้องค้างคืนไว้สักคนนี้
ดำนานี่ถ้ากล้าโทนง่ายนี่สวรรค์อยู่ตรงนั้นแต่ถ้าโทนยาก
เขาเสื้อปุ๋ยอยู่บ่เสื้อขี้เกียจอยู่บ่
110 คนยังได้กา200กว่านึงหรอก
อืม
จ้างเครื่องมือ
เออเขาจ้างครึ่งมื้อ เขาไม่ได้จ้างมืดมื้อ
ได้200ป่าย
อืม
หรือว่าได้ใส่สีจีนเมาเนาะ
โอ้ย
<laughs> อันนี้คือได้รถปวดปวดปวด
เออ มาค่ะกินด้วยกันทุกคน
ผมว่ามันลงยากและย่อมเลยคือเดียวเขาอีดาวปีนั้นแหละ สี โซ่ให้ก็ติดจนว่า
มันไม่กล้ากินตัวใหญ่อะ
มันเขาดาวก็เขา
พลตัวใหญ่ลูกเขียดนะ
เขาต้องบื้นนี่หว่า
มันได้ตัวใหญ่สิเลย
เขาดาว ก็เป็นเพราะปากกาไทยมันขัง
หรือมันไม่ใช่วะ
อู้มันถ่ายตลอดละนั่นนะ
มันไม่มีตัวใหญ่
แทงถึงนะตายเขาถึงกับการนะ
เอ้ยมันถ่ายตะกร้านะก็สามมือผมยังได้เหลว มองติดตะกร้านะก็สามมือผมได้จ่อยเลย ยังได้เหลวหญ้าฮุบเท่านั้น
กลับเข้าไป
หญ้าฮุบ
นี่เอาแบบนี้แม่
ฮะ ลูกเขียดหางดำนั่นน่ะ
ดูขีดหน้าผมจักบ่
ลูกเขียดหางไม่แม่นบ่ลูกเขียดหางคำ
ขีดหน้าผม ขีดหน้า
ลูกเขียดหน้ามันเลยเป็นแบบหนึ่ง ลูกเขียดหน้า
โอ้หลามแต่ว่าบอกนี่กะ
ลำรับรับแต่ละพังเลยติ
เออมุนแล้วเสียปล่อยเลย <laughs> ลันบลาบลาบหนังซื่อๆจ้ะ
ไอ้หัวคันเล่นร้านนะเป็นเพื่อ
น้ำหนักคือมีได้หลายกว่าโน้นนะ60 กิโลนะ
เพราะอินเตอร์ขายเตะบล็อกผักไง
<laughs> ทอดบ่ขายบ่
ทำทุกอย่างที่เป็นของพลอย แต่จะของขี้หา
ชุดห้าวพ่อย คุณ ชุดนับเข้าเลย
นอนพักผ่อนแล้วมือนี้เสียอย่างก็มีกีดมันเมยแล้วมืดแห้ง
จักบ่พี่เอาไปจะลองเอาไปกรีดอยู่บ่
คืนนี้กีดเฮอกระสา
มื้ออื่นเพิ่นเราไปลูกกาเขาได้ติมื้ออื่นเพิ่นไปลูกกาเขาได้
เทคืนลุกมายอดจอยคือเบิ่งคึมคือมึงแล้วเอาแท้ๆ
เอออันนี้ก็เห็นมันกรีดแล้วก็
เทคืน
พอลุกมายอดอยู่อย่ามาเอาคนแจ้งนะ
ยอดลูก เออแล้วมันก็ลิ้นอยู่ฮะมันมีแห้ง ตอนเช้าก็ยอดไหม
เอ้มันลิ้นจำเมื่อคืนนี่เขายื้อมีแห้งก็ได้เบิ่งดิน
เออมันขออยู่มันไม่ได้แห้งก็โด
พอดีน้ำเหมาะปอกแป๊กปอกแป๊ก พยายามมันลักมานี่แล้ว
ยามันมากคือมื้อนั้นมีเห็นบ่กีตาพีรถโย
เหมือน
วันน่ะหืนนอนได้เที่ยงคืน
อ้าว มื้อนั้นก็เห็นยอดมิทันเจ้ามารอบสองเจ้าเรียบร้อยคำแห้งอันนี้พัดค่าแต่ไปยอดรอบแรกละ
บ่จ้อย ว่าน่ะพื้นนอนน่ะได้หืนหด เต็นรถ ปกแปกปกแปกว้าวบ่โนวันน่ะหืนนอนเพิ่นตกเนาะตอนนอนดินอยู่ทางเตอเพิ่นมียอมตก
จดห้าหลายอุ่น มีเนี่ยด้วยแล้วมันยิ่งแซ่บ
ไม่แล้วไม่ชอบมันแข็ง
มันแข็งบ่
มันไม่กล้ากินเลย
มันเป็นเบอร์เหนียวเนาะ ตัวเหนียว
ไม่เราเห็นตอนที่บางตัวที่มันเป็นเหนียวกระดึบอ่ะมันเหมือนหนอนอ่ะ
มันคนละแบบมันน่ะ
น้ำปกติ
บงกะจีดอัน
ไม่ชอบเลย
มันไม่ได้ลูกเกี่ยวกบมันเลยไม่ได้ตัวใหญ่
ตอน ถ้าเวลาไปซ่อน
เป็นที่
ปุ๊สองแห่งกกอกพ่อบอก <laughs> ปุ๊ก็มานะทุกคน ปุ๊สองแห่งกกอกนะฉัน
ถ้าพลอยเตี้ยแล้วพลอยชอบกินนมอ่ะพลอยอาจจะสูงแต่พลอยเตี้ยแล้วพลอยไม่ชอบกินนมไง
เออก็กินแหละคุณเจ้าไม่กินก็
ก็มันไม่ชอบมันก็เลยทำให้กินยากกว่าเดิมไงแม่
เอ้ย เมื่อเริ่มไม่กินข้าวก็กินนม
ลง
ได้แล้ว
แม่ก็ซื้อแคลเซียมมาให้พลอยไปได้สูง
ว้าวกินตั้งหึงก็ยังไม่เห็นสูง คือกินมานี่กันโอ
ก็อันนั้นอาจจะไม่ดีพอ
้ อันเลออีกยังอะไร
มันแบบชงกินเป็นน้ำด้วยนะ ก็อย่างว่าอ่ะมันกำลังพันเตี้ย กินแคลเซียมหมดกี่บาทมันก็ไม่สูงหรอก
กำมะวันเตี้ย
เราต้องไปยืดขาไม่พาไปยืดขาด้วยจะได้ไม่ต้องมาบูลลี่เพราะว่าเตี้ย
เขาต้องไปเล่นอะไรนะ เล่นโหน
เขาเล่นจนมือแตกแล้ว
อะไร <laughs> เออคำพันเตียน
ตอนนี้เขาไปให้หุ่นใหม่ๆตอนนี้มันก็จะลอกออกมาเลย มันร้อน
อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะมื้อเย็นของเราแกงลูกฮวกนะคะอ๋อหมกฮวกเอาไปฝากป้า <laughs>